คนไทย ชาแนล สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เห็ดกันหลายอยู่ดอกค่ะ อันนี้กำลังสิเต็มถังถังนี้ประมาณสิบแปดลิตรนะคะ มันหั่นอยู่ใต้หญ้าแม่จ้ามันเลยทายให้เบิ่งบ่ได้แม่ มันเป็นป่าที่ว่าเก็บยากมากเลยแม่ค่ะ เก็บยากยาก นี่ค่ะ มันอยู่ใต้หญ้าสิไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังว่าแบบเห็นง่ายๆเด้ อันนี้น้อยๆเสียค่ะก็จะเก็บไว้ ถ้าฝนตกมากก็คือย่างฝนบ่ตกมากก็คือตายนะคะ เห็นปะคะ นั่นก็สีดวงสิ เนี่ยค่ะ นี่ อยู่อยู่ในนี่ก็เป็นเห็ดเด้ค่ะ เห็นปะ มันก็เล่น เนี่ยค่ะ บ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้ซุหม่องไหมคะแต่ว่ามันน่ะหลายบ่มันก็หลายเคยมาเบิ่งแล้วเด้ค่ะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันนั่น มันบ่ทันได้เกิด บัดนี้ฝนตกกลางคืนอยู่ประมาณสองคืนนี่แหละค่ะก็เลยบอกแฟนว่าขี่มาเบิ่งหม่องนี้อีก นี่ค่ะ ก็เลยมานี่ค่ะจังเสียค่ะ นี่คือเห็ดเด้ค่ะ มันเป็นที่ เก็บยากมากเลยมื้อนี้ซ่ามาก สิได้จักถังสิได้พอสองถังบ่ เห็ดก็ลงราคานะคะนี่ค่ะ มันอยู่จังสี่แม่จ้ะเห็นบ่ค่ะเนี่ยเนี่ย จังเสียอยู่กับเห็ดเด้จ้ะแต่ว่าดอกน้อยดอกน้อยคู่ก็ดอกเออดอกพอเอาได้เห็นบ่ค่ะ ขายาว โอ้เห็ดอีหยังไปอยู่ในจังสี่เนาะ เงือดไหล นะคะ อัน นั่นก็สิอยู่ใน หญ้าแม่จ้ะเฮาบ่เห็นสิก็เหยียบนี่น้อยๆเสียค่ะเนี่ย จังซี่ เห็นบ่ก็บ่น้อยนี่แน่จ้ะ อันนี้ก็ขายได้เห็นบ่น้อยๆแน่ๆก็บ่อยากแก่พี่ให้เบิ่งน้อยๆแน่ๆเอาไว้ถ่ายไอ้ เอาไว้ทา ให้เขามีความชื้นจักหน่อย เนี่ยค่ะ เป็นเห็ดที่เก็บยากมากเลยเงืดหลายแต่ว่าหลายบ่หลายอยู่เด้จ้ะ เนี่ยทางสิบอันแปดลิตรที่ที่ที่ กำลังสิเต็มเนี่ยค่ะได้หลายโลอยู่ เนี่ยค่ะเห็นบ่ค่ะ ค่ะ ค่ะ น่าก็สิอยู่จั่งซี้แหละค่ะนี่ สองดอกอยู่ข้างล่างเห็นบ่เห็นบ่ วันนี้ฝนตกมาขาขึ้นลาได้จ้ะเห็นบ่ ขาขึ้นลากับแบบ เอาบ่ได้นะคะ ถ้าปัดออกได้ก็คือเอาปัดบ่ได้ก็คือเอาบ่ได้อะค่ะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หมูเน่าแหมจ้ะ นี่ค่ะ ถ้าเก็บไปเรื่อยๆหมูเขาสิพาเขาเน่าสิไหมคะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ดอกแต่ว่าคนเพิ่นซื้อไปเพิ่นบอก โอ้ยยุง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  ยุงก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกค่ะมื้อนี้บ่คือจุกี้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับฝนตกนำล่ะค่ะ เห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ อยู่อีหยังของมันบ่รู้คือกันแบบนี้เนี่ยอยู่ใต้นี้มีแต่มีแต่เห็ดเด้จ้ะ เนี่ย ไม่ใต้หญ้าไหมคะ เนี่ย เราปลูกเนี่ย ขึ้นบ่ได้ขาหักหมด เนี่ยค่ะ เห็นปะ ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ได้เห็นเลยค่ะ ดีละมองนี่ก็เต็มทางพอดีละ ก็รถก็อยู่ไกลๆค่ะแม่นั่งถ่ายอยู่รถ ออกมาซองเมืองรอบนึงแล้วค่ะเห็นนะออกมาซองรถนี่ค่ะ ไม่เสียค่ะ เนี่ย ไม่แต่หยางนั่นไม่แต่เห็ดเลยค่ะ เห็ดอีหยัง บัดนี้ก็ ปัดยาก กำลังแห้งหนาขาวนี่หนาขาวแล้วก็ขายได้อยู่ เห็นปะคะ มันก็มีแบบ ดอกน้อยดอกใหญ่ ปนกันนะคะ ว่าหลายบ่ปานนี้มื้อนี้ก็หลายอยู่เด้จ้ะแต่ว่า มันนั่นอยู่ใต้หญ้ามันบ่สามารถสิ ถ่ายให้เบิ่งได้ไหมคะ ยุง นะคะ ย่านเก็บบ่เบิดย่างซิกแซกเอาอยู่อยู่พ่อไปอยู่ผู้เดียวย่างซิกแซกกัน อัน เนี่ยค่ะแต่หยางนั่นเลย ย่างซิกแซกกันเอาหมวก เอาหมวกไปใส่เพราะว่าถังมันเริ่ม เริ่มสิไปทำทางเต็มแล้วมันก็สิเริ่มหนักเลยจ้ะนะคะ มันก็เลยต้องใส่ระบบนี้ระบบหมวก เบาที่สุด ถ้าจะให้หาเมื่อก็คือย่างซิกแซกล่ะค่ะ ถ้ายางตกไปทางเดียว มันก็หาบ่เบิดไหมจ้ะ มันเป็นหญ้าเฟิร์นนะคะ แห้งคือกัน เลี้ยงเลี้ยงนี่บางที่ทายเห็นนี่ก็เป็นเกือบด้วยค่ะ เลี้ยงก็เห็ดอยู่หน่อยนึง นี่ค่ะ นี่นี่ก็มีแต่ มีแต่เห็ดด้วยจ้ะ โอ้ย เนี่ยค่ะ อยากให้เห็นว่ามันเกิดอีหยังจังซี่แต่ว่าป้าแบบนี้แหละ เห็นมันมากอ่ะ เนี่ย มีแต่เห็ดได้เนี่ย เพื่อให้บ่หวาดบ่ไหว เนี่ยค่ะนี่ก็มีแต่เห็ดด้วยกันค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเก็บเห็ดซาเมื่อนี่ พอนั่งอยู่เปียกๆ เห็นอยู่จ้าดอกน้อยดอกใหญ่ นี่ค่ะ นี่อยู่เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่อันนี้คือหน้าขาวพอฝนตกมาจังสีเหลือง จังเสียจังสีถ้าเอาไปเขาก็ว่าเอานะคะ ขอบเขาจะใหม่แล้ว เพราะว่าฝนบ่ตกมา อันนี้อันนี้เอาหมวกย่างใส่ค่ะ ยังเสียค่ะ งามบ่งาม ถ้าเปิดเฟิร์นออกนะคะหญ้าเฟิร์นเนี่ยค่ะ อืม เฟิร์นบ้านในแห้งปันใด ถ้าพุ่นประมาณสองสามมือนี่ไปเฟิร์นแห้ง เขาก็สิแห้งตาม นะคะ ยังเสียค่ะ ต้องเบิ่งดีๆด้วยค่ะ ถ้าบ่เบิ่งดีก็คือเหยียบอะค่ะ เอาโซนลงเอาตีนลงยามใดก็คือ แตกเป็นกระจายเลยล่ะค่ะ เฮ็ดจังใดใดเนาะ ในเมื่อมันเกิดแบบนี้แหม มันก็สิมีบ้างแหละที่เหยียบ คนไทยว่าก็ได้ เพราะว่ามันเกิด บ่คือบ้านเมืองคือเมืองเขาแหม ถ้าเห็นดอกหนึงอ่ะก็คือโอเค ถ้าเห็นบางดอกหนึงบางที่เขาก็ เออพอแล้วเฮ็ดเขาก็หยุดพอแต่หยุดปุ๊บ กลายเป็นว่าส่วนที่เขาบ่เห็นเหยียบจ้ะ บ่เหลือ บ่มีชีวิตดอกค่ะ หักเขาหล่อ อืม อืมคักเนาะ อีพี่นี่พ่อแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสิเก็บเห็ดค่ะ สิเก็บสาดในจักหน้อยอยู่ในหลืบอยู่ในหูพุ่นนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ในเด้อค่ะเด้อ ช่องคนไทย บ้าน ชาแนลจ้ะ มื้อนี้ก็สิบ่เยินๆจักหน่อย ก็สิย่างเคลียร์เห็ดหลายมันมันเลยเมื่อยจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง